เตารีดที่ใช้ทุกวันทุกวันเนี่ยมันก็จะมีคราบต่างๆเนี่ยเกาะติดแบบนี้มาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำยารีดผ้าเรียบอะค่ะ มันเป็นละอองยังไงมันก็ต้องติดมาเนาะ เดี๋ยวเราต้องมาทำความสะอาดกันค่ะ บางคนก็จะทำความสะอาดทุกวัน ถ้าหลายๆคนไม่ได้ทำความสะอาดทุกวันมันก็จะเป็นตะกันแบบนี้นะคะ ให้ใช้เป็นครีมทำความสะอาดหน้าเตารีดคีออนค่ะ แบบนี้เลยนะ เราวอร์มเตารีดให้ร้อนก่อนนะคะ หลังจากที่เตารีดร้อนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็บีบครีมทำความสะอาดเตารีดไปแบบนี้เลยค่ะ ใส่ไปที่ผ้านุ่มๆแบบนี้แล้วก็เช็ดลงไปโดยตรงแบบนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าเตารีดค่ะ ย้ำนะคะว่าการที่เราจะทำความสะอาดหน้าเตารีดเนี่ย หน้าเตารีดเนี่ยจะต้องอุ่นๆค่ะ ร้อนๆอุ่นๆแบบนี้เลย แล้วเวลาเราเช็ดเนี่ยจะต้องระวังด้วยนะคะ และในระหว่างทางเราก็บีบครีมเนี่ยเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ค่อยๆขัดถูไปแบบนี้เลย สำหรับครีมชนิดนี้ก็สามารถที่จะใช้กับเตารีดไอน้ำที่เคลือบเทฟลอนมาได้นะคะ ก็คือสามารถใช้ได้เลย แต่ว่าเราจะไม่ให้ไปเช็ดในสมมุติว่าเตารีดตัวไหนที่เป็นพลาสติกอะค่ะ ด้านด้าน body ของเขาด้านตัวของเขาเป็นพลาสติก เราก็อย่าไปเช็ดตรงนั้น แต่ด้านไหนที่เป็นเทฟลอนเคลือบหน้าเตารีดมาหรือว่าหน้าเตารีดแบบนี้เราสามารถที่จะเช็ดได้เลยค่ะ เพื่อนๆก็ใช้วิธีการเช็ดแบบนี้ ถ้าเกิดว่าคราบฝังแน่นมากๆ เราทำไปสักพักหนึ่งเตารีดก็เริ่มเย็นแล้ว ก็ให้เราวอร์มเตารีดใหม่ค่ะ และทุกๆครั้งที่การเช็ดเตารีดเนี่ยแนะนำให้ถอดปลั๊กด้วยนะคะ แล้วก็ค่อยๆวอร์มแล้วก็ค่อยเช็ดไปแบบนี้เลยค่ะอ่าแล้วเมื่อเราเช็ดด้าน body เสร็จด้านตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อมา เราก็จะมาเช็ดในช่วงขอบด้วย ช่วงขอบก็อย่าลืมนะคะ เพราะบางครั้งเนี่ยเราใช้น้ำยารีดผ้าต่างๆเนี่ยมันก็จะมีคราบเหนียวๆติดมา เพราะว่าในน้ำยารีดผ้าไม่ว่าจะเป็นสเปรย์รีดผ้าหรือว่าน้ำยารีดผ้าต่างๆ เขาก็จะมีสารทำให้ผ้าเนี่ยคงรูป เพราะฉะนั้นมันก็จะมีผลกับหน้าเตารีดด้วยอ่ะอย่างนี้ก็เหมือนกันค่ะ มินก็ใช้เป็นวิธีนี้ค่อยๆเช็ดไปแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าครีมทำความสะอาดเตารีดเนี่ยเขาไปอุดที่รูของเตารีดเราก็ใช้เป็นไม้จิ้มฟันค่ะ ค่อยๆแหย่เอาออกมานะ หลังจากนั้นเราก็เอาผ้ามาชุบน้ำค่ะหมาดๆแบบนี้เลย แล้วก็มาเช็ดทับที่หน้าเตารีดอีกหนึ่งรอบค่ะ แค่นี้เองค่ะ เตารีดก็สามารถที่จะใช้ได้แล้วค่ะ เห็นไหมคะ ค่อยๆทำไปแบบนี้เนาะ แล้วก็วอร์มเตารีดแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ แค่นี้เองค่ะสำหรับการเช็ดหน้าเตารีดนะคะ